เรื่องเมื่อฉันขี้เกียจสระผมจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ ปิ้ว นี่ นิต้าลูกตอนนี้ก็สิบโมงแล้วนะไปสระผมได้แล้ว ก็ได้ แต่หนูไม่อยากสระ โอ๊ยสระเธอหัวลูกหน้าแล้วนะเออเออเออก็ได้ก็ได้ โอ๊ย ใครจะไปสระผม สระนานๆเลยดีกว่าเพราะเราจะไปเล่นชิงช้าก่อน พ่อพ่อก็คือยืนแบบเอ็กหล่อเนาะ เออ เราต้องแอบไปอ่ะเราขอเสร็จก่อนโอ้มาละกึกกึยมาละกึกกึย นี่ไงจักรยานเรา ขี่สองล้อไม่เป็นนะเราอ่ะเราต้องขี่สามล้อ เรายังเป็นเด็กอนุบาลอยู่ เด็กปสามขี่จักรยานไม่เป็น นี่ ซี อาร์ ไม่ใช่แฮชแท็กเด็กปสามขี่จักรยานไม่เป็น อืด นี่ชิงช้าปวดเราหน่อยนะนี่เห็นไหมมันสามารถ ฉันจะแขวนให้ดูนะ วี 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 เสร็จแล้ว ลง ก็ปลิวไปเองเลยนะแล้วก็จะแบบพามาเล่นอันนี้ นี้เราก็สามารถนั่งได้นะเพราะเราเป็นคนไงเรานั่งได้ เราจะให้พ่อลองมาแหว่งให้นะจ๊ะ เฮ้ยเรามีเพื่อนอยู่นี่เรานัดเพื่อนดีกว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด เอ้ยขอปุ่มไม่ได้ ไม่ขอไม่ปิดนะ ลาลา เฮ้ยเพื่อนโทรมานี่ สงสัยจะให้ไปเล่นบ้านอีกแล้วแน่เลย มาถึงแล้ว อืม น่าจะนั่งรออยู่ตรงนั้นโทรมามีอะไรหรือเปล่า มีอะไร หรือเปล่า อ๋อฉันโทรมาเรียกให้มาหันมาก่อนหันมาก่อน ให้มาแขว่งชิงช้าให้หน่อย เดี๋ยวฉันขอเอาจักรยานสุดสวยฉันหลบก่อน อืมก็ได้ นี่ วี วี อือ อะไรก็ไม่รู้อะ นี่ทำไมเธอไม่ขึ้นต่อล่ะ ก็มาสนุกดีนะแล้วฉันก็ตกไง ไปตามด้วย ให้เธอตามเลยเหรอ ฉันอยากแขว่งสูงสูง อุ้ยฉันกลับก่อนฉันกลับก่อน แล้วแม่เธอไม่ว่าหรอมาเล่นอย่างนี้ไม่ว่าหรอกนี่โซนบ้านฉันนะ บ้านฉันก็เป็นที่แคมปิ้งนี่แหละ บางคนก็มาเล่นชิงช้าแต่ฉันเล่นชิงช้าอันนี้เป็นประจำคนเลยไม่กล้านั่งเพราะกลัวตก โอ๊ยเธอมาขัดให้ฉันสิ นี่แน่ อุ๊ย นี่นี่ ฉันงงมากเลยทำไมเล่นท่าใหม่ไม่ได้ งั้นไปเราไปอาบเล่นน้ำกัน เดี๋ยวคืนนี้เธอนอนเต็นท์กันไหม โอเค นี่เรามีสองหลัง หลังนั้นเอาไว้ให้คนเช่าหลังนี้เอาไว้อยู่ แล้วก็อันนี้เต็นท์พวกนี้ก็ให้คนมาเที่ยวเล่นนั่นแหละ เออ ก็ห้องน้ำก็ ชั้นชั้นบนสุดคือของลูกค้าชั้น ชั้นสองก็คือของพวกเรา ไปไปไปจะถึงละเธออย่าตกนะ บันไดมีดี เอ๊ะมีสองทาง ขึ้นไปทางโน้น ฉันจะ ต้องสระผม เพราะ แม่สั่งมาเหมือนกันฉันก็ไม่อยากสระฉันเลยหนีแม่มาบ้านเธอเนี่ย เชื่อไม่ได้ โอ๊ยทำไมลูกอาบน้ำช้าจังวะเนี่ยเดี๋ยวเตรียมข้าวให้ลูกดีกว่า เสร็จแล้วหือน่ากินมาก ฮึฮึฮึ ไปซื้อของดีกว่าเดี๋ยวกลับมาเป่าผมให้ลูก นี่เราเตรียมถุงมา มาเผาไฟ นี่เดี๋ยวเอาถุงขยะไปทิ้งก่อน อืม เราอยู่ที่ไหน อ้าว ฉันอยากรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน อืม ลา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  ลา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  นี่ลาลา เฮ ยูสุกดี อืม อืมไปขี้เกียจสระและ ดีนะยังสระไม่เสร็จ เรารีบมาอาบน้ำแต่งตัวดีกว่า เดี๋ยวชุดเราอะ จะ ดีดูดู นี่จะบอกเลยนะบ้านฉันอะ ดีมากวิวอะหมายถึงวิวนะแล้วก็สามารถอุ้ยไม่สามารถให้เราตกได้ด้วย เป็นไงเป็นกรรม อืมฉันไปหาข้าวกินดีกว่า เหมือนแม่ฉันจะเตรียมข้าวไว้ให้ หุยน่ากินมาก ฉันหิวเลยอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ เสร็จละ เป็น แม่เธอเปิดร้านอะไรเหรอร้านตัดผม เฮ้ยไปดูกันไหมไปไปไป นี่เหรอร้านตัดผมแม่เธอ ใช่ก็ใหญ่ดีนะ อืม อู้สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อืม ในตาคุณน้าเป็นไงล่ะคะ ป่าป่าป่า ไหนฉันอยากลองสระ แม่ฉันสระฟรีนะเด็กอะ
อยากเหลือเจ้าซื้อมาให้ยา
ฉันอยากลองสระผมมากกว่าเหรอ โอ้พ่อฉันผมเละมากเดี๋ยวฉันเชิญพ่อมาให้ แล้วลูกชวนอะไร มาที่นี่เนี่ย มีอะไรเปล่าลูก พ่อมาสระผมเร็ว เขาสระให้ฟรีเฉพาะเด็ก แล้วพ่อต้องจ่ายเงินจิ ขอผมหล่อๆเลยนะครับ ได้เลยค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เสร็จแล้วค่ะสวยไหม ว้ายผมไม่เอาครับผมไม่อยากซื้อตังฟรี ไม่ทันละค่ะ คุณสวยเลิศ ชอบหมีแล้วล่ะค่ะ เฮ้ยไหนดูซิมีท่าอะไรใหม่บ้าง นี่ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้นี่ ตามกำลังแสนดีค่ะ ลูกไปกันจ้ะ ใครลูกค่ะ ลูกนี่จ๊ะ จ้ะ ลาลาลา ไหนลูกลองนอนสิ ทำไมป้าเขาวิ่งเร็วจัง เดี๋ยวพ่อจะพาไปทัวร์เมือง พ่อจะดูว่ามีอะไรใหม่ ร้านใหม่ไหมอะ เราไปดูตรุษจีนกันว่าตรุษจีนจะมี ร้านอะไรมาใหม่ไหม ของเล่นล่ะ เหมือนเดิม หุยกะจะได้ของเล่นใหม่ เนาะพ่อ ใช่ใช่ใช่พ่อชอบเล่นของเล่นใหม่ นี่พ่อจะเป็นคนจีน พ่อเป็นคนจีนนะพ่อจะบอกให้ มายกกัน โอ๊ยก็จับมือแต่ผู้ชายนั่นแหละเออ อือ รถจะช่วยไหม โอ้ดีจ้ะหนูน้อย มาช่วยกันยกนะ โอ้ยรูด สวัสดีค่ะ โอเคไม่มี เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมาบ๊ายบาย
ล้างถูให้แม่